ที่หนึ่ง ก็หยิบตังค์ให้2,000ใช้นี่ ที่ให้บัญชีปิดไง
ผมเตรียมทะเบียนให้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นไม่ได้ หลีกภัยประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคมนะครับวันนี้ได้เวลากับจังหวัดสมุทรปราการในวันนี้นะครับผมขอได้รายงานสถานการณ์โควิดในจังหวัดสมุทรปราการของท่านชวนหลีกภัยและ
และประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคมท่านชวนหลีกภัยของชาวจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ จังหวัดสมุทรปราการเพื่อทราบพอสังเขปรักษาอยู่ 1,093 ราย รางวัลให้กับประชาชนได้รวมที่เพื่อการศึกษาและสังคมพร้อมคณะ
ถือว่าดีที่สุดก็คือการสวมหน้ากาก ซึ่งก็เป็นการขอบพระคุณยิ่งหวังว่าพี่น้องอาสาสมัคร
เพื่อมอบครับ ชุดที่2นะครับขอเรียนเชิญท่าน
วันโฮมเตรียมตัวครับวันโฮม วัน